สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม แล้วครับคลิปนี้เราก็จะมานะครับพูดถึงตารางงานของน้องนุ่นนะครับที่เหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็คือ สิบแปด พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ว่าน้องนุ่นนะครับ มีคิวงานนะครับ ที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ จะได้มาพูดให้ เอฟ ซี ได้รับฟังกันนะครับ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าในแต่ละวันน้องนุ่น มีงานที่ไหนกันบ้างนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ สิบแปด นะครับพฤศจิกายนนะครับ ไลฟ์สินค้านะครับผม แบรนด์นะครับมหามูนะครับวอลเปเปอร์สายมูนะครับ น่าจะเป็นทาง TikTok นะทุกคนวันนี้นะครับ ช่วงคืนนะครับ พรุ่งนี้ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับน้องนุ่นก็คือซ้อมงานไหว้ครูนะครับ อ่าซ้อมนะครับเพราะว่าจะต้องมีแบบ อ่าคอนเสิร์ต ก็คือเพลงใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็ อ่าส่วนลิเกก็เล่นเรื่องใหม่ด้วยนะครับก็ต้องซ้อมนะครับ ต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ ก็คืออ่าเล่นคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ก็คือยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด สองวันเลยนะยี่สิบก็คืองานไหว้ครูวันแรกจะเป็นคอนเสิร์ต นะครับ ต่อไปวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าช่วงเช้าก็คือทำพิธีครอบเศียรนะครับผม ตอนกลางคืนก็มีลิเกนะครับผม อ่าเป็นเป็นเรื่องใหม่นะครับผม สองวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็คืองานไหว้ครูนะครับต่อไป วันที่ยี่สิบสองนะครับ คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ลานหน้าวัดพระศรีพระศรีอานนะครับที่ผมเคยไปมาแล้วนะครับเล่นที่เดิมด้วยนะ นะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับนี่เล่นราชบุรีนะครับ ก็ผมได้ไปมาครั้งหนึ่งก็คือได้เล่นที่เดิมนะครับที่วัดพระศรีอานนะครับ ต่อไปวันที่ยี่สิบสามนะครับ เล่นกับคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ หาดเพชรรีสอร์ทนะครับ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเอ้ยโอ้เพชรบุรีถูกนะครับ เกือบอ่านชื่อผิดนะครับ เพชรบุรีนะครับก็ติดกับ เอ่อราชบุรีนั่นแหละครับ ทุกคน หาดเพชรรีสอร์ทอันนี้น่าจะเป็นชื่อก็บอกว่ารีสอร์ทเนาะ อ่าก็คงจะเล่นที่รีสอร์ทเลยแหละนะครับทุกคน ต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ คณะสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ วัดไผ่วัดไผ่เงิน โชตนารามนะครับ เขตบางคอแหลมกรุงเทพนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยสอนรักเพชรวิเชียรไปลาดพร้าวก็เป็น ปิดวิก นะครับ ผมคิดว่า รอบนี้ยังไงก็ปิดวิกเหมือนกันแหละนะครับไปกรุงเทพอะนะ นะครับ จากจากการคาดเดานะทุกคนนะเพราะว่าไปกรุงเทพมันเจอปิดวิกไง วันที่ยี่สิบสี่นี้ผมผมไม่ได้ไปนะทุกคนนะนะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดศรีวังคางนะครับ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม วันที่ยี่สิบหกนะครับ ซ้อมคอนเสิร์ตเพชรวิเชียรโชว์ อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เพชรวิเชียร อี พี หนึ่งนะครับโชว์ อี พี หนึ่งนะครับเป็นกลุ่มปิดนะตัวเนี้ย รังสิตนะครับอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันที่ยี่สิบแปดก็คือวันนี้นะครับที่แมงกะบี้จะได้ตามถ่ายเป็นวันแรกก็คือ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับผมที่ผมจะได้ไปถ่ายวันแรกนะทุกคนนะ ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับ คณะสอนรักเพชรวิเชียรนะครับก็ทำการแสดงที่วัดพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับผม วันที่ยี่สิบเก้านะครับ สอนรักเพชรวิเชียรนะครับ วัดหนองตะแบงนะครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็คือโคราช อ่าบ้าน บ้านดอนตะแบงนั่นแหละ วัดหนองตะแบงหรือบ้านบ้านดอนตะแบงก็คือ อยู่ในหมู่บ้านดอนตะแบงที่ผมตอนนั้นที่ผมไปไอ้นี่ไง อะไรอะไรมะกอกมะกอกนี่แหละนะครับโนนมะกอกอ่ะที่ผมไปนั่นแหละอยู่ใกล้ๆกัน นะครับ อันนี้ผมน่าจะได้ไปพักที่รีสอร์ทเดิมนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยก็คืออ่าสองวันรวดเลยนะครับ ต่อไปนะครับวันที่สามสิบนะครับ คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ วัดธรรม พิรตาราม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นะครับโคราชนะครับวันที่สามสิบนะครับ ก็คือทางรุ่งฟ้าเนี่ยมาเล่นทางโคราชนะครับผม และนี่ก็คือตารางงานตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤศจิกายนจนถึง สามสิบพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวยังไงเดือนธันวาคมผมจะมา อัปเดตให้ เอฟ ซี เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยเนาะต้องขออภัยที่เดือนนี้ผมอัปเดตช้าหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้บอกตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผม ไม่ว่างเลยก็เลยได้มาทำคลิป วันนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ ก็ใกล้วันไหนก็ไปวันนั้นนะทุกคนนะนะครับผม ก็วันนี้ก็คือน้องนุ่นจะไลฟ์สด นะครับที่ TikTok นะทุกคนก็ <coughs> ตามให้กำลังใจด้วยนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับทุกคนก็ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเรามาอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับแล้วก็ เราไม่ได้ไปถ่ายหรือไลฟ์สดเราก็ทำคลิปเอา นะครับทำคลิป พูดถึงลิเกบ้าง ทำคลิปคอนเทนต์ส่วนตัวบ้างผสมกันไปนะครับส่วนไลฟ์สดก็จะเป็น ไลฟ์สดพูดคุยก่อนนอนนะครับวันละหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับก็ยังดีที่ยังได้มีการไลฟ์ นะครับ ก็ไม่นานครับทุกคน วันนี้ สิบแปดละสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอีกสิบวัน <coughs> นะครับ ก็อีกสิบวันผมก็จะได้ไปนะครับถ่ายงานที่สระบุรี นะครับวันแรกนะครับ ไม่นานหรอก ก็อาทิตย์กว่าๆเกือบเกือบสองอาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆนะครับ ไม่ถึงสองอาทิตย์ก็จะได้ไปถ่ายแล้วเนาะนะครับ ส่วนงานไหว้ครูผมไม่ได้ไปนะครับทุกคนงานไหว้ครูผมไม่ได้ไป นะครับเพราะว่าทางคณะเขามีไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดนะครับ ผมเคยถามว่าจะไปถ่ายคลิปในงานก็ถ่ายไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยก็เลยไม่ไปนะครับก็เลยตัดสินใจที่ โอเคเดี๋ยวเราไปตามรอบหน้าดีกว่าช่วงนี้เรา พักผ่อนอยู่ที่บ้านทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ อ่า ก็หาคลิปอะไรลงไปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ก็จะต้องมีคลิปช็อตเสริม นะครับให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะนะครับ ก็เสร็จจากคลิปนี้นะครับแมงบี้ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไป ซื้อของที่เซเว่นนะครับแล้วก็กลับมาที่บ้าน นะครับ อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้มาไลฟ์สดพูดคุยก่อนนอนนะครับที่บ้านผม บรรยากาศ มืดเร็ว มืดเร็วจริงนะ เอฟ ซี นะ ประมาณช่วงสี่ สี่โมงสี่โมงครึ่ง แสงเริ่มจะหมดแล้ว นะครับ ปกติเนี่ยหกโมงเนี่ยยังมีแสงแดดอยู่เลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือหกโมงนี่ก็มืดแล้ว นะครับเพราะว่ามัน ได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะมันก็เลยมืดเร็ว อ่าก็เลยมืดเร็วนะ ก็ยังไง เอฟ ซี ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะนะครับแมงกะบี้เองก็ จะค่อยๆทำคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอยู่ตลอดนะครับ ส่วนการไลฟ์สดการแสดงนะครับ สำหรับเพชรวิเชียรก็ต้องรอวันที่ยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปดนี้นะนะครับผมถึงถึงถึงจะได้ไปนะครับผม ต้องขออภัยนะครับผมอาจจะพูดเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะเพราะว่า อาการไอของผมยังไม่หายดีแต่อาการอาการไข้รู้สึกว่าจะจะดีขึ้นแล้วนะ จะดีขึ้นแล้วเพราะผมได้นอนพักผ่อนวันนี้คือผมผมก็นอนนะ ที่ผม ทำคลิปช่วงเย็นเพราะว่าช่วงบ่ายผม ได้ได้นอนพัก นะครับ กินยาช่วงกินข้าวแล้วรู้สึกง่วงก็เลยได้นอนก็ ตื่นมาก็ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ การพักผ่อนอ่ะมันทำให้ร่างกายเราฟื้นตัว นะครับเพราะผมเองก็ เดินทางไกลแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนนอนน้อยนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เราป่วยง่าย ตอนนี้คือผมต้อง รักษาเสียงก่อนเพราะเสียงมันแหบ นะครับ ก็คือยังมีการไออยู่เดี๋ยวผมจะไปซื้อยาแก้ไอมาเพิ่มเติมนะครับทุกคน ก็คืนนี้ก็ไลฟ์สดนะครับ ก็ประมาณ สองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ผมว่าผมจะไลฟ์ช่วงไหน แต่ไม่อยากจะไลฟ์เกินสามทุ่มนะ มันจะดึก นะครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้ เข้ามารับชมบ้างนะครับ ใครว่างก็เข้ามารับชมนะทุกคนนะนะครับ ถ้ามีงานอะไรที่ไหนหรือมีคอนเทนต์อะไรผมก็จะไปถ่ายอย่างอื่นให้ดูด้วยนะครับ ระหว่างที่อยู่ที่บ้าน นะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออ่าผม อ่าเพิ่งเพิ่งมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านเป็นวันแรกนะครับ วันนี้ก็ได้ซักผ้าตากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคเนาะค่อยๆทำไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยงานมีเยอะเลย นะครับดายหญ้ากวาดใบไม้หลักๆต้องกวาดใบไม้แล้วแหละคือใบไม้เยอะมากนะครับ เนี่ยใบไม้หล่นทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวต้อง เก็บกวาดให้สะอาดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ